บางครั้งชีวิตมันก็ต้องถอยกันบ้าง เดินหน้าอย่างเดียวไม่ได้เอามันไปไม่ได้แล้วทางมันตัน <laughs> จี พี เอส เอาแล้ว เอาแต่เช้าเลย ตั้งแต่เมื่อคืนนะ มันไปไม่ได้เลยต้องนอน นอนไม่กลางทางเลยมันไปไม่ได้แล้วถอยก็ถอยไม่ไหวแล้วง่วงนอนแรง <laughs> โอ้ จี พี เอส เลย จี พี เอส เอาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ชีวิตต้องมีถอยกันบ้าง จะเดินหน้าอย่างเดียวมันก็ไปไม่ได้ แหม เกือบสองกิโลฮะ เกือบสองกิโล ต้องถอยออก ยี่สิบสองล้อ อยากจะพูดถึงสภาพดีในทางตรง ไม่ จี พี เอส เอาแล้ว จี พี เอส เอามาใส่ก็อยากไปฮะเอาถอยเอาไปพี่เออ ผมก็อยากจะไปเหมือนกัน ดูบรรยากาศนะฮะ ถอยสิ รออะไร ถอยสิครับรออะไร <laughs> เสมอเสมอยังไม่ได้อาบน้ำ หน้าไม่ล้างเลย โอ้โอ้เอาแล้วเอาแล้วจะตกถนนแล้ว มาอย่าพึ่งมา กลับไปคืน ผมยังออกไม่ได้เลย กลับไปคืนครับพี่น้อง อย่าพึ่งถามผมมาผมยังหลงเลย บางครั้ง ชีวิตคนเราก็ต้องมีถอยกันบ้างนะครับ เราจะเดินหน้าอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ ถ้าเรารู้ว่าเส้นทางข้างหน้ามันไปไม่ได้ เราก็ควรที่จะหยุด และถอย <laughs> ถอยมันอย่างมีสติ ถอยมันอย่างมีสติให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า ทางมัน พอดีกับล้อรถ <laughs> โอ้แม่เจ้า เกือบสองกิโล เราก็ต้องถอยนะครับเพราะว่ามันกลับรถไม่ได้ ดีที่มันเป็นหน้าแล้งนะครับพี่น้อง แม้ทางก็ดีๆนะฮะ จี พี เอส ก็พาผมมาครับ พาผมมาในที่ที่ผมไม่เคยมา คุณพระคุณเจ้า รู้อยู่ว่าผมชอบทุ่งนาอยู่ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้ <laughs> อ่า ไอ้เรื่องชอบก็ชอบ แต่ถ้าจะให้เอารถใหญ่ขนาดนี้เข้ามานะ อย่าเลยครับคุณ จี พี เอส เราจะเพลาเองเราไม่ ไม่ชะล่าใจครับ ทุกครั้งมันไม่เคยผิดนะ ทุกครั้งมันก็ไม่เคยผิดนะครับ มันก็ไม่เคยผิดนะเออ มารอบนี้มันยังไงอ่ะ มันผิดไปได้ไงอ่ะเข้ามาตั้งหลายคนอ่ะ ไปได้ไงไม่รู้อ่ะ ปักหมุดอยู่กลางทุ่งนาเราก็มาอย่างมั่นใจแล้ว ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเมื่อคืนให้ดูนะ มาถึงอ่ะไปไม่ได้แล้วอ่ะจอดนอนกลางทาง ไม่รู้จะไปยังไง พี่อัพก็ตามหน้านะ อย่าให้มีมาข้างหลังอีกคันหนึ่งนะ <laughs> มีเฮเลยนะ สองกิโลครับทำเหตุ จี พี เอส ทำเหตุสังเกตได้อะ ตากับยายก็ตามมานะครับ แต่ก็ไล่หน้าผมไปเรื่อยๆ หนูไม่ได้ตั้งใจนะยาย ดูเอานะฮะพี่น้อง <laughs> ได้แล้วเราออกมาได้แล้ว ออกมาได้แล้วครับ ผ่านไปด้วยดี เช้านี้ <laughs> จี พี เอส ทำเหตุ สองกิโลที่เราถอยกันมานะครับ <laughs> โอเคพี่น้อง